ผม จะให้พ่อแม่จะให้ค่าห้องค่าน้ำผมไม่มีอะไรแล้วปล่อย ผม ไม่มีตังค์ไปโรงพยาบาลด้วยไม่มีตังค์ไปซื้อยาอะไรเลยครับ
เขาก็บอกว่าเขาแจ้งทางเราแจ้งทางพนักงานมาแล้วนะว่าบริษัทจะทำการจ่ายเงินเดือนช้าถ้าคุณรับเงื่อนไขตรงนี้ไม่ได้ก็ให้คุณลาออกไป
ตอนนี้อยากให้เขาแบบ จ่ายค่าที่ค้างอยู่อะค่ะให้กับหนูอะค่ะเพราะว่าไม่งั้นแบบ ที่พักก็แบบว่าเขาจะไม่ให้เราอยู่แล้วอะ แล้วก็ในชีวิตประจำวันก็ไม่ค่อยมีใช้เลย
คือล่าสุดอะนะครับพี่เขามีหนังสือที่แบบ ออกมาว่าเขาไม่มีหลักฐานการทำงานของพนักงานเมียนมาทั้งหมดที่เป็นหลักฐานเพื่อที่จะทำให้เขาแบบต้องจ่ายเงินอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เขาก็เลยบอกว่าให้ทุกคนอะรวบรวมเอกสารแล้วไปเปิดบัญชีซึ่งถ้าเกิดว่า น้องๆไม่มีหนังสืออนุญาตทำงานอะคือก็เปิดบัญชีไม่ได้
เข้าใจแต่ก็คือว่าเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเรารับคนมาแต่เขาจ่ายเป็นเงินสดให้
ใช่ ใช่ ใช่ก่อนหน้านั้นอะเขาจ่ายเป็นเงินสด
แล้วตอนเนี้ยพอจะไม่จ่ายก็อ้างแบบนี้
เขาไปทวง ใช่
Amarin Tiwi.